คิดแล้วทำอำพรยูทูป
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อัปเดตอีกครั้งนะครับ แนะนำฟาร์มจักหน่อยนะครับ นี่คือฟาร์ม
สวัสดีครับ ฟาร์มหนูนาบุรารัตน์ครับอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ครับผม
แต่ก่อนเราเคย ลงในคลิปช่องอำพร YouTube นี่นะครับเนาะ
ครับผม ปีที่แล้วครับ ช่องอำพร YouTube เคยมาถ่ายเทื่อหนึ่งครับ ตั้งแต่ฟาร์มบ่ทันได้มีการขยายส่วนนี้ออกมานะครับ
ครับ ตอนนี้ถือว่ากิจการเราเป็นจังไดครับ
กิจการก็โอเคอยู่นะครับก็เรื่อยๆอยู่นะครับสำหรับ หนูสำหรับการเลี้ยงหนูครับ ผมก็มีการขยายเพิ่มนะครับ
ตอนนี้ฟาร์มเฮานี่ แต่ก่อน จักปอกจักลอยบ่
แต่ก่อนปีที่แล้วที่มาถ่ายนะครับ
คือ
สิมีอยู่ตรงนี้เป็นโรงที่สองของฟาร์มหนูนาบุรารัตน์นะครับ
ลงที่สองบ่
ครับเป็นโรงที่สองโรงแรกที่อยู่
อยู่หน้าอยู่ป่ายางอยู่หน้า
ป่ายางครับ ของโรงนี้ปีที่แล้วมีอยู่108บ่อ
ครับช่วงนั้นผมมา
ครับ
ติดตามในช่วงนั้นนะครับท่านผู้ชม
ตอนนี้ก็มีอยู่ ก็200แล้วครับ อยู่ฟาร์มนี่มี 200บ่อแล้วครับ
200 โอ้ ก็ถือว่ากิจการทางขยายอยู่เนาะ
ครับก็ ขยายเรื่อยๆครับ ถ้ายังมีลูกค้าอยู่ความ เราต้องขยายเพื่อให้ตอบสนองนะครับ ตอบโจทย์นะครับ ให้ทันต่อลูกค้าครับ
คือเตรียมการอยู่นี่คือลูกค้าเฮามารับแม่นบ่หรือเฮาเตรียมออกส่งให้ลูกค้าเลย หรือเฮาไปส่งเอง
ครับผม ลูกค้ามารับครับ
ตอนเฮาเตรียมหนูประเภทใดเนาะ
เป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ เป็นหนูพร้อมผสมนะครับ
โอ้ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พร้อมผสมบ่ตอนนี้
ครับผม
ครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมติดตามในการ จับหนูขั้นตอน การเฮ็ดนะครับ ว่าจะเป็น จับแบบใดนะผมก็บ่เคยเห็นนะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมเขามาติดตามพร้อมๆกันไปเลยนะครับ ว่าเพิ่นสิแบบใด อันนี้ก็เจ้าของฟาร์มบ่ครับนี่ แนะนำตัวหน่อยครับเจ้าของฟาร์ม
บอครับ
เป็นลูกค้าบ่
ลูกค้าครับลูกค้า
โอ้ลูกค้า เป้าหมายมื้อนี้สิไปไสครับลูกค้าเฮา
ไปร้อยเอ็ดครับ
101 นะครับผม
เป็นฟาร์มเครือข่ายบ่
ฟาร์มเครือข่ายครับ
ฟาร์มเครือข่ายของ
หนูนาบุรารัตน์
หนูนาบุรารัตน์เนาะ แล้วเครือข่ายเฮาตอนนี้ขยายไปได้
ฟาร์มหยังฟาร์ม
จักเครือข่ายเนาะครับ
เครือข่ายเป็นกระหลายอยู่ครับ ก็คือหนู ไอ้ต้องถามเจ้าของฟาร์มมันครับ
อ้าวถามในเรื่องการขยายเครือข่ายครับ เครือข่ายเขามีจักหม่องนะครับตอนนี้ขยายไปฮอดไสแน่ล่ะ
เครือข่ายนะครับเท่าที่สร้างเครือข่ายมาปีที่แล้วนะครับ ผมสร้างเครือข่ายไว้ ก็มีอยู่หลายหม่องอยู่ครับ ก็มี หม่องที่ของจังหวัดอุบลเองก็มีนะครับ
อืม
แล้วก็อยู่ทางจังหวัดทางร้อยเอ็ดก็มีนะครับ
อืม
แล้วก็ทางส่วนมากที่อยู่อุบลหลายนะครับ
อืม ต่างจังหวัดมีหลายจังหวัดบ่
ต่างจังหวัดก็เป็นเครือข่ายอยู่ครับ แต่ว่าเขาก็เพิ่งสร้างฟาร์มกันครับบ่ทันได้มีการซื้อขายหนูกันนะครับ
อืม อ่า
เครือข่ายของผมมีครับ ผมก็มีทีมงานมีเครือข่ายของผมเองนะครับ
อืมก็ถือว่าเป็นกลุ่มเป็นเครือข่ายเนาะ
ครับเป็นหนูสายพันธุ์ของฟาร์มของผมนะครับ
อ๋อ
ครับ ก็แล้วแต่ว่าเครือข่ายเฮาออกไปแล้วสิไปทับกับสายใดสายใดก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นการพัฒนานะครับพัฒนาสายพันธุ์
อืมพัฒนาสายพันธุ์
ครับ
อืม
ก็คือเป็นกลุ่มเป็นหมู่เลี้ยงนำกันนะครับฟาร์มใดมีตลาด
อันนี้ เออ
รองรับเฮาก็ มีการถ่ายเทหนูให้เครือข่ายกันได้นะคืรับ
อ มมีป้อน หนูออกไปให้ตลาดในเครือข่ายในกลุ่ม
แม่นครับ
อืม
คนใดผลิตบ่ทันก็ไปเอากับคนได้ครับ
อ๋อ
ครับ
รู้บ่สายพันธุ์เรานี่เลี้ยงเราเลี้ยงสายพันธุ์หยังรู้เป็นมีสายพันธุ์อยู่แม่นบ่
ของผมเป็น
หนึ่ง
พุกใหญ่สายพันธุ์เนื้อนะครับ
พุกใหญ่สายพันธุ์เนื้อ
พุกใหญ่สายพันธุ์เนื้อของ VP ครับ
ครับ มื้อนี้ลูกค้ามาเอาหลายบ่
ลูกค้ามามื้อนี้เพิ่นสิเอาอยู่55ตัวครับ
55ตัวเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ
แม่นครับ
ครับท่านผู้ชมครับจากนี้ผมกับท่านผู้ชมก็สิ พา กันเข้าไปเบิ่งในการจับนะครับสิจับแล้วบ่ครับนี่
จับเลยครับ
เข้าไปเบิ่งเลยครับ
เอาแตงแรงวันละ เปิด
การจับของเราสิเอาใส่กรงนี่เรามีการเตรียมการจั่งใดแหน่นี่
ครับก็ใส่ฟางแล้วก็ใส่แตงหรือหญ้าครับเพราะว่าหนูเดิ
เป็นอาหารในการเดินทาง
นทางไกลก็จะมีน้ำจากแตงครับหนูจะได้กัดจะได้
อืม อืม
บ่ร้อนครับ ก็คือจะได้กินตามทางเหมือนคนเดินทางกินน้ำเนี่ยครับ
นี่คือ นี่ อืม มีอาหารและน้ำเนาะ
ครับ
ก็คือแตงนี่เราก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการแก้กระหายน้ำเนาะเพราะว่าแตงมันเป็นน้ำอยู่แล้วเนาะ
ครับ แม่นครับ แม่นครับผม
โอเคครับ ครับไปเบิ่งในวิธีการจับเลยครับผม ครับตอนนี้ก็มาเบิ่งวิธี จับนะครับ เนี่ย
หายคือกันเด้อ ตลาดการขายนะครับของหนูพ่อพันธุ์ มันสิอยู่ที่4
อืม
เดือนครึ่งขึ้นไปนะครับฮอด6 เดือนนะครับ
โอ้
เป็นช่วงอายุที่เหมาะแล้วก็พร้อมผสมครับ
มื้อนี้50กว่าโตเนาะ
ครับผม
รัดแบบว่า
มันยัง
ครับมาเบิ่งตัวนี้พ่อ
หนู บ่ค่อยได้เล่น
พันธุ์หรือแม่พันธุ์ตัวนี้
พ่อพันธุ์ครับ
พ่อพันธุ์ตอนนี้เขาจับพ่อพันธุ์ก่อนเนาะ
เขาใส่ครับผมกรงตัวเดียวเนี่ย
กรงตัวเดียว
เป็นพ่อพันธุ์ครับ
โอ้กรงเดียวเนี่ยพ่อพันธุ์บ่
ครับ ใส่ได้ตัวเดียวครับ
อุ้ยหนู เดี๋ยวใหญ่นะครับใหญ่ๆขนาดพ่อพันธุ์5 เดือน6 เดือนนี่ ตัว
ประมาณ 1 กิโลครับ
จักโลนี่ประมาณ ฮะ
ประมาณ1 กิโลครับต่อตัว
1 กิโลกรัม อู้ใหญ่เนาะอ้วนดีซ้ำ ถ้ามีการเตรียมการอย่างไรบอกก่อนเขาสิจับพ่อพันธุ์ออกเขามีการขุนการให้อาหาร บำรุงเต็มที่บ่หรือจังได
ครับผมพ่อพันธุ์ก็มันก็มีการแยกออกมาตั้งแต่อนุบาลแล้วครับมีการแยกมีการเบิ่งโครงสร้างของพ่อพันธุ์ว่าตัวใดที่มีโครงสร้างที่ใหญ่
อืม อ๋อ
กกหางใหญ่นะครับ
อืม อืม
ตัวใหญ่ เหมาะที่สิเป็นพ่อพันธุ์
โอ้ เขาแยกไว้เลย
เราก็แยกมาต่างหากครับ
โอ้โอ้
ครับ
แม่พันธุ์คือกัน
แม่พันธุ์ก็คือกันครับ
อืม โอ้ เขาสิเบิ่งตั้งแต่ตอน น้อยๆพู้นแหล้วเนาะเขาสิเบิ่งแล้ว
ครับผมหนู2 เดือนครับ2 เดือนเบิ่งออกแล้วว่าโครงสร้างเขาน้อยเขาใหญ่
โอ้ อืม
ขายออกเป็นพ่อพันธุ์ได้ ก็คือน้ำหนักที่มี7 ขีดขึ้นนะครับจั่งซี้ได้แต่ส่วนมาก7 ขีดขึ้นก็คือมันสิอยู่ที่9 ขีดโลกว่านะครับ
เออ
โล2
นี่สามารถเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้
แม่นครับ ตัวผู้นี่ต้องมีมันต้องตัวใหญ่กว่าหนูแม่ครับ
อื
แล้วก็
ม
อายุก็หลายกว่าจั่งซี้นะครับ
ต้องเอาทั้งน้ำหนักทั้งอายุ
ครับผม
หลายกว่าตัวแม่
ครับ อย่างน้อยก็เดือนหนึ่งจั่งซี้นะครับ
อืม นี่เป็นปอกเป็นบ่อที่เราเตรียมไว้รองรับที่เราคัดออกมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แม่นบ่ม่วนนี่
ครับผม
นี่อยู่ในโซนนี้ว่าซั่นเถาะ
โซน
โซนที่เตรียม
ออกมา ใส่ตัวเดียวไว้นะครับให้เขาได้กินอาหารเต็มที่
อืม ถือว่าเป็นบ่อขุนเราเนาะ
ครับ
เป็นบ่อขุนเตรียม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
สองตัวนี้มันหายบ่เอาหรอก
เนาะเอาตัวใดมันดื้อๆก็บ่เอาเนาะ <laughs> หาตัวใดมันเชื่อง
ดื้อ ดื้อเอาไว้อันนี้เอง
ๆเออ บ่มีการขนย้าย
ครับ
เอ๊ะสอบถามหน่อยครับในการขนย้ายของเราจั่งซี้นี่เรามีการเฮ็ด ในสิ่งใดที่มันถูกต้องมันมีข้อผิดข้อถูกบ่ในการเดินทาง
ในการที่เลี้ยงหนูแล้วก็ ซื้อขายกันก็มีการขนปกตินะครับ
ปกติเนาะ
ครับเพราะว่ามัน หนูมันอาจสิบ่
มันเป็นลักษณะของเกษตรเนาะ
ครับผม
มันเป็นระบบเกษตร
ครับ นอกจากเรามีการขนย้ายใหญ่อีหลีจั่งสิอาจสิมีการขอนะครับ
ขอมีการควบคุมใบอนุญาต
ครับ
ประมาณนี้ครับ
แต่ว่าตอนนี้มัน ทั่วไปเขาก็บ่ได้มีหยังนะครับ
อืม อืม
ก็มี เล็กๆน้อยๆนะครับก็
ครับผม
ขนย้ายตามสบาย
อ๋อครับก็ท่านผู้ชมก็เข้าใจนะครับเนาะสำหรับผู้ใดที่เลี้ยงหนูแล้ว คิดยากว่าเวลาการขนย้าย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จั่งซี้เนาะ บ่ต้องคิดยากเนาะ อุ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนนะครับท่านผู้ชม งามข้ามครับ
ไซโลครับ
ใส่โลเลยเนาะ
ครับ
จับตอนนี้มีแต่ตัวผู้เนาะพ่อพันธุ์เนาะ
ตัวผู้ครับ
เป็นตัวผู้
เขาเบิ่งก็สิว่า เอาหนูมาออมแหน่พ่อใหญ่เพิ่นสิว่าอีกแล้วนี่
ลองก็ไปเอาหรือว่าเนี่ย
ก็สิว่ามาเอาตัว
หลายเด้อเอาแบ่งเด้อ
ในการเลี้ยงของฟาร์มหนูนาบุรารัตน์นี่มี ลูกค้าเฮาติดต่อมาเรื่อยๆเนาะคือจั่งใด
กันเรื่อยๆนะครับ ครับ มีเรื่อยๆครับก็ เลี้ยงนำ ใหญ่นำจนบ่ทันหมดแล้วครับ
เฮามี การซื้อขาย ทางด้านใดนำแน่เนาะ ฟาร์มเฮา
ก็มีทาง YouTube นะครับ
ช่อง
YouTube ทางเพจทาง YouTube
ทางเพจเฮามีเนาะ
ครับ
ถ้าพี่น้องเฮาติดตามเฮาอยากให้เขาติดตามทางใดเนาะ
ก็ช่องหนูนาบุรารัตน์นะครับฟาร์มหนูนาบุรารัตน์
ครับ ครับ
ทั้งเพจแล้วก็ทั้ง YouTube นะครับ
ครับ
ชื่อเดียวกันครับ
ครับถ้าพี่น้องครับถ้า พี่น้องได้เบิ่งช่องอำพร ยูทูป นะครับ ก็อยากให้พี่น้องเฮาเขาไปติดตามเบิ่ง ในช่องโนนาบุรารัตน์นะครับเพิ่นมีช่องของเพิ่นอีกอยู่ช่องหนึ่งนะครับถ้าพี่น้องเฮาอยากรู้ในระบบการเลี้ยง การขายการขยายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จั่งใดนั่นเฮามีให้เบิดเด้เนาะแม่นบ่ในช่องเฮา
ก็
ในการเลี้ยงในการ
ครับผม ก็เข้าไปก็ถ้าข้อมูลใดที่บ่มีนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ
ด้วยเบอร์โทรได้เนาะ
โดยเบอร์โทรที่มีอยู่ในคลิปนะครับเป็นเบอร์โทร 088 015 6204 ครับ
ครับสามารถโทรติดต่อแล้วก็สอบถามได้เนาะ
ครับเบอร์โทรติดไว้ทุกคลิปครับ
เฮา ทุกคลิปอยู่เนาะ เฮาก็สามารถให้ความรู้ได้เท่าที่เฮาให้ได้เนาะ
ครับผม บ่มีกักครับแต่ว่าให้ได้เท่าที่ประสบการณ์เคยเลี้ยงมานะครับ
บ่ เคยเลี้ยงมาเนาะ
ครับผม
เอ๊ะการจับตอนนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮา ขาย ส่งให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮาขายตัวจั่งใดหรือขายเป็นคู่
ขายบ่ครับอยู่ที่ฟาร์มตอนนี้มัน เป็นคู่แล้วก็เป็นชุดครับ
ชุดหนึ่งมันมีจักตัว
ชุดหนึ่งมี3ตัวครับผู้หนึ่งเมีย2
ชุดหนึ่งมี ผู้หนึ่งแม่สองชุดหนึ่งมีสามตัว เฮาขายได้ราคาใดเนาะส่งให้ลูกค้าเฮา
ขายในราคาชุดละ 1,100 บาท
1,100 บาท
ผู้หนึ่งเมีย2ครับ
ผู้หนึ่งเมียสอง
ครับ ถ้าเป็นคู่ก็คู่ละ 700ผู้หนึ่งเมียหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวเบิ่งวิธีหนีบเบิ่ง อยากเบิ่งกันนะครับพอต้อง
เนี่ยตัวนี้เป็นสิหายแน่นะครับ
ตัวผู้หรือเมียนี่
ผู้ครับ
ผู้เนาะตอนเฮายังเอาในเรื่องผู้อยู่
โอ้ตัวนี้
หึ
หางมันมีแผลครับ
มีตำหนิบ่ หามีตำหนิเนาะ
มีแผลบ่ให้ลูกค้านะครับ
เออเราก็มีเช็ก
แม่นครับ
เช็กในตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราสิออกไปให้ลูกค้าเนาะ
ครับผม
เราต้องเช็กเบิ่งว่ามันมีตำหนิบ่
ก็ต้องเช็กนำนะครับ
อืม
หนูที่สิออกไปต้องเป็นหนูที่สมบูรณ์นะครับ
สมบูรณ์เนาะ
ครับ
ถือว่าบ่ให้มี จุดตำหนิเลยเนาะ
ครับ
ครับ ผมก็ได้มีโอกาสนะครับผมมื้อนี้ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ลูกค้าของฟาร์มหนูนาบุรรัตน์ ได้เข้ามา กว้างใหญ่ครับฟาร์มนี้ ไปเบิ่งวิธีจับอีกครับ ตอนนี้ก็สิพอแล้วบ่เนาะ
พ่อพันธุ์เรียบร้อยแล้วครับพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ครบแล้วเนาะจักตัวกับพ่อพันธุ์
ครับ พ่อพันธุ์14ตัว
14ตัวบ้านแม่พันธุ์เฮานี่
แม่พันธุ์อยู่ที่40ครับ
เพราะว่ามัน ผู้หนึ่งแม่สองเนาะ
ครับ
เออ
แล้วก็ตัวเมียสิหลายกว่าแน่นะครับตัวจะ
อืม
เอาแต่ตัวเมียนำก็มี ไปครับไปเบิ่งแม่พันธุ์บัด
ไปเบิ่งแม่พันธุ์ครับ ตอนนี้เฮาเป็นลูกค้าสิมารับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
เครือข่าย บอกกัน
ค่ะ
แนะนำเครือข่ายไปเลย
อ่า
อืม
มารับหนูจากอุบลนะคะ ไปประจำฟาร์มอยู่ที่ฟาร์มอิวอิวฟาร์มอยู่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้
เอาไปขยายเพิ่มค่ะ
อืม
เพราะว่าหนูอยู่หันใหญ่บ่ทันค่ะลูกค้า
จังหวะจะได้เท่าไหร่ตัวนี้
อืม
หลาย
ครับ
ค่ะ
ฟาร์มหยังเนาะก็ครับญี่ปุ่น
อ่าอิวอิวฟาร์มค่ะ
อิ๋วอิ๋ว อิ๋วอิ๋วฟาร์ม
แม่นค่ะ
อืม สามารถติดต่อ
ตัวเสียงก็บอกเดี๋ยวนี้มัน
ได้บ่เนาะ
สามารถติดต่อได้ค่ะ
ตกใจ
หรือจะเข้าไปในเพจนะคะอิวอิวฟาร์มนะคะ
อืม
พิมพ์เข้าไปใน Facebook แล้วก็จะค้นขึ้นทุกอย่างค่ะอยู่ในเพจแล้วก็สามารถทักแชตหรือว่าติดต่อสอบถามได้ค่ะผู้ใดสนใจนะคะแล้วก็จะมีเบอร์โทรซึ่งเบอร์โทรพ่อเบอร์โทรของอิ๋วเองนะคะ
เดี๋ยวจากแม่แบบอ้วนมันสิ บ่ดีเรื่อง
ครับ
ค่ะ
ผสมบ่ค่อยติด
ครับผม ถือว่าเป็นเครือข่ายของฟาร์มหนูนาบุรารัตน์เนาะโอเค
แม่นค่ะเป็นเครือข่ายของฟาร์มหนูนาบุรารัตน์มา
ใหญ่ๆอยู่แต่ว่า
จังหวัดอุบลเฮานี่
แม่นค่ะมา
นะครับ
เพิ่งเอาไปเลี้ยง ปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้ว
แม่นค่ะเอาไปเลี้ยงปีที่แล้ว
ตอนนั้นนำไปเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จักคู่เนาะจักชุดเนาะ
เอาไป
แรกๆ
แรกๆที่เอาไปจากนี้เลยมีแค่2ชุด
สองชุดเท่านั้น
แม่นค่ะ
โอ้ตอนนี้ขยายบ่ครับ
ตอนนี้ขยายได้150แล้วค่ะ
โอ้โฮปีเดียว
แต่ว่าก็มีหนูที่แบบว่า พ่อเพิ่นเลี้ยงก่อนหน้านั้นอยู่แล้วค่ะก็เลยขยายได้หลายไวนะคะตอนนี้
อืม อืม
1ปีโดยเฉลี่ย1ปีนะคะ
เฉลี่ยหนึ่ง
ได้ประมาณ150บ่อแล้วค่ะ
อ้าวถือว่าขยายเร็วเนาะ
ขยายได้เร็วค่ะ
โอ้เป็น
แล้วก็ ตอนนี้ลูกค้าก็หลายแรงค่ะ
ลูกค้าเรามีมาเรื่อยๆแม่นบ่
แม่นค่ะลูกค้ามีมาเรื่อย
จนบ่มี หนูสิขายให้ลูกค้าแล้วโอ้
ๆแม่นค่ะจนต้องได้มาเอาจากฟาร์มใหญ่ไปนำ
ไปขยายอีกเพื่อ
แม่นค่ะ
รองรับความต้องการของลูกค้าเราแม่นบ่เพราะลูกค้าเราขยายตัวเรื่อยๆ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เอ้าถามแหน่ว่าฟาร์มหนูแล้วก็มีการเลี้ยงหนูแบบนี้
เหลือสองคง
มันเป็น ธุรกิจแบบ รายได้ขยายตัว งามบ่
ถ้าพูดถึงการเลี้ยงหนูนี่คือหนูบ่ได้เลี้ยงหนูเป็นอาชีพเนาะหนูจะให้พ่อเป็นคนดูแลให้หนูจะเลี้ยงแบบ
อืม ครับ
เป็นอาชีพเสริมก็ว่าได้เพราะว่าหนูรับราชการครูแล้วก็ทีนี้มีเวลาว่างเราก็ค่อย
อืม
ไปดูแลช่วยเพิ่นถามว่ารายได้มันดีบ่โดยเฉลี่ยนะคะถ้าตอนนี้หนูขายได้เฉพาะพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ถ้าหนูเนื้อนี่
อืม
บ่ได้ขายเลยค่ะเพ
บ่ทันได้ขายอยู่บ่ตอนนี้หนูเนื้อ
ราะว่าหนูเนื้อหนูบ่พอขาย
บ่พอขายคือเราต้องการขยายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขยายฟาร์มก่อนอืม
แม่นค่ะ ค่ะตอนนี้เอาไปตอนนี้คือเอาไปขยายกับของก่อนเพราะว่าหยังเพราะว่าความต้องการของลูกค้าที่มีคนอยากเลี้ยงก็ถือว่าเยอะอยู่ค่ะ
อืม อืม ครับ
ก็ถือว่ารายได้ดีสามารถเอากำไรมาต่อเป็นบ่อเป็นหยังให้หนูได้เป็นค่าอาหารค่าทุกสิ่งทุกอย่างได้ค่ะ
ครับ อื ม เป็นต้นทุนขยายบ่อได้ขยายฟาร์มได้
แม่นค่ะเป็น แม่นค่ะ
ถ้าถามครูอิ๋วแหน่ว่า ถ้าพี่น้องเรา สนใจอยากเลี้ยงเราสามารถ แนะนำได้เท่าที่เราสิ แนะนำได้นะแนะนำจักนิดหนึ่งได้บ่ครูอิ๋ว
ค่ะคือถ้าผู้ใดมองอาชีพเลี้ยงหนูอาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าไกลตัวค่ะแต่ว่าถ้าได้ลองเลี้ยงจริงๆแล้วมันก็ดีนะคะ
ผม
กับผู้ใดสนใจก็มาติดต่อสอบถามได้ค่ะอยู่ฟาร์มเรานะคะแถวจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นล่ะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าแถวร้อยเอ็ด
ครับ
แถวยโสธรแถวมหาสารคาม บุรีรัมย์สุรินทร์จะเป็นลูกค้าของเรา
ยังเป็นลูกค้าอยู่ยังเป็นลูกค้าของฟาร์มอิ๋วอิ๋วอยู่
ค่ะ แม่นค่ะแม่น
อา ครับผม
ค่ะ
ก็สามารถติดตามด้วย Facebook หรือช่อง ยูทูปมีบ่
ตอนนี้ยูทูบกำลังว่าจะดำเนินการเฮ็ดค่ะกำลังวางแผนว่าจะเฮ็ดแต่ว่ามีเพจแล้วค่ะ
มีเพจเนาะ
เพจก็เพิ่งเฮ็ดได้ประมาณช่วงต้นปีมานี้ค่ะ2-3เดือน
ก็ติดตามทางเพจของอิ๋วอิ๋วฟาร์มเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ได้ อืม ครับผม มื้อนี้ก็นำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปร้อยเอ็ดเนาะ
ค่ะ
ครับผม มีหยังสิฝากพี่น้อง ที่ต้องการ หนูเนื้อหนู พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผ่านช่องอำพร ยูทูปบ่
ค่ะสำหรับ อิ๋วอิ๋วฟาร์มนะคะก็ขอฝากนะคะผู้ใดสนใจในการเลี้ยงหนูเป็นอาชีพหลักหรือว่าอาชีพเสริมสามารถเข้าไปเบิ่งใน Facebook หรือว่าเพจของเราได้นะคะอิ๋วอิ๋วฟาร์มนะคะ
อืม
อยู่ที่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะโดยจะมีพ่อเป็นคนดูแล
ครับ
ฟาร์มให้ตลอดให้คำปรึกษาได้ตลอดผู้ใดสนใจก็เชิญได้เลยค่ะ
อืม เบอร์โทรเข้าๆตอนนี้
อ่ะ
โทรได้บ่
เบอร์โทรค่ะ อยู่ในเพจเรียบร้อยเลยค่ะแม่นค่ะอยู่ในเพจเรียบร้อยแม่นค่ะ
อยู่ในเพจเลยเนาะเข้าไปเบิ่งในเพจก็จั่งหาเบอร์โทรเอาเนาะ ครับผม แม่พันธุ์นี่เฮาบรรจุได้จักโตนี่เนาะ ในกล่องนี่
ประมาณ
ไปจักตัวแล้ว
ฮะ
15เดินทางไกลประมาณ15โตครับ
โอ้15โตบ่อยู่นี่นี่
ครับพ่อแม่พันธุ์สามารถใช้ร่วมกันได้ครับ
อืม
ถ้าตัวผู้ยามันกัดกันครับ
อืม
เปิด
ถ้าแม่พันธุ์ จะใช้ร่วมกันไปได้ครับ
ตัวเมียนี่
แม่พันธุ์เฮาใส่รวมได้เนาะ
ครับ
โทรมาสอบถามเพิ่นได้นะครับเด้อทางฟาร์ม โนนาโบรารัตน์และก็ฟาร์มอิ๋วอิ๋วฟาร์มนะครับที่อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ตัวใดแน่
โทรสอบถามได้เลยครับ
11
กับผมอำพร ยูทูป ก็หวังว่าเป็นอีก สื่อหนึ่งนะครับที่เป็นช่องทาง อีกทางเลือกหนึ่งให้กับท่านผู้ชมนะครับซึ่งเป็นสื่อให้พี่น้องเฮาได้ติดตามและก็ได้เบิ่งนะครับในขั้นตอนแต่ละขั้นตอนของการจับหนูนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับถ้าได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งนำแน่ครับเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะครับผม
ตัวเมีย
นี่ตัวเมียเนาะ
ครับ
ขนาดตัวเมียนี่จักกิโลเนาะน้ำหนักมันถึง
5 6 6 ขีด
5-6 ขีดเนาะ
ครับ
อ้วนหลายแต่บ่ดีครับ
เพราะว่าตัวเมียนี่อ้วนแห้งให้ลูกยากครับ
อ๋อ กงนี่เบิดบ่ ตัวแม่พันธุ์
แม่นครับ
เบิดเนาะ เพราะว่าเอาอีกตัวนี่อยู่นี่นี่กง
17ครับ
อีก17พอแม่พันธุ์เฮาเอาทั้งหมด
40 ค่ะ
40
40ครับ เมื่อหันไปได้23บ่
แม่นค่ะ
23กงที่ผ่านมานะครับ เฮาใส่ไปได้แค่2กง
ออกมา
ฮะ
คือแม่พันธุ์เฮาบรรจุหลายได้เนาะ
เป็นหยังเราแล้ว
ทำไมล่ะ
บรรจุหลายได้
เป็นหยัง
ตามมาให้เบิ่ง
ถามพ่อครับอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นได้เลี้ยงหนูกิจการตัวนี้
มา
เลี้ยงหนูก็ แปลว่าเป็นแต่ก่อนก่อนก็ว่าอาชีพเสริมล่ะเนาะครับ เดี๋ยวนี้ก็มันคือสิ
เป็นอาชีพหลัก
หลักแล้วล่ะเพราะว่าไปอย่างอื่นก็มันก็บ่ดีปานเลี้ยงหนูกับเลี้ยงหนูแหมครับ
เขาเป็น อืม
ให้ว่าหนูเรานี่ในฟาร์มเรานี่
มีรายได้นำ ค่อนข้างที่หลายก็ได้ได้ละ
เอามาขุน เอามานั่นว่าสิขุนเป็นหนูเนื้อหนูหยัง
อืม
ตัวงามงามนี่มันก็ กลับมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมดครับเพราะว่าช่วงนี้
อืม
คนโลนเลย
ทางตลาดร้อยเอ็ดทางร้อยเอ็ดนี่
ว่าพี่น้อง
เขาจะเน้นเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับเพราะว่าคนเริ่มจะมาหันมาเลี้ยงหนูหนูพุกครับหนูพุกหนูนาบ้านเรานี่ล่ะครับ
อืม อืม ครับ ก็ฟาร์มอิ๋วอิ๋วนี่เนาะฟาร์มอิ๋วอิ๋วจังหวัดร้อยเอ็ด
มันก็ ครับ ฟาร์มอิ๋วอิ๋วเรานี่ล่ะทางจังหวัดร้อยเอ็ดเรานี่ล่ะ
ครับผม
จนบ่มีหนูสิปล่อยส่งให้ลูกค้าก็จั่งว่ามาเอาทาง
ส่งให้ลูกค้าแล้ว โอ้ ฟาร์มใหญ่
ฟาร์มใหญ่ทางอุบลนี่ล่ะครับ
ครับฟาร์มหนูนาโบรารัตน์
แต่ก่อนก่อนก็ ครับแต่ก่อนก็เคยเอาจากทางนี้ล่ะไปเป็น พ่อหลักแม่หลักก็ได้ครับก็ได้ขยายมาเรื่อยเรื่อย
ของเจ้าของก็ได้
เดี๋ยวนี้ก็อยู่ประมาณ150ตัวครับอยู่ทางฟาร์มเราครับ
โอ้ จากที่ว่าเอาไป2คู่2 ชุด
เอาไปสองคู่แล้วก็หลังหลังก็มาเอาไปอีก
เออ
เดี๋ยวมันดำจักมันเอาก็บ่ดี
จัก หลายบ่แม่นสิ 9 ชุด 10 ชุดนั่นล่ะครับ ไปผสมกันก็เลี้ยงมาก็ขยายได้ไปเรื่อยๆครับ
ก็ถือว่าขยายตัวเร็วเนาะ
ครับผมหนูนี่มันออกลูกดีนะครับเดือนต่อเดือนครับ
อืม แม่หนึ่งได้จักตัว
แม่แล้วแต่แม่ครับแม่บางแม่ก็7 8 3 4ก็มี5 6ก็มีถึง 10ก็มีครับ
อืม อืม
11 12ก็มีครับแล้วแต่แม่ครับแล้วแต่ความพร้อมของเขาครับแต่ละแม่ครับผม
ครับ ครับผมครับมื้อนี้ผมอำพร ยูทูป ก็ขอบคุณคุณพ่อ ฟาร์มอิ๋วอิ๋วฟาร์ม
ครับ
ทางร้อยเอ็ดนะครับเด้อ
ครับ
ได้มาเยี่ยมมายามฟาร์มหนูนาบุรรัตน์จังหวัดอุบลนะครับ
ครับผม
ผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมติดตามและก็ได้ ชมคลิปนี้นะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับคลิปหน้าจังพ้อกับผมใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ